นะมัตถุรัตนัตตยัสสะโนมอภิวันทนาวาน อหังคาลาวะไว คุณแก้วหน่วยสาม เบื้องหน้าต่อแต่นี้สิสืบต่อคำก่อนเวสสันดรสาดกยกนิทานจาสอน ทาสะพรกะจบทวนหิมาพานกะได้ว่า พระอาจารย์เพิ่นเทศแล้วคอยสิแลต่อนิทาน ทานะขันสิก้าวตานนิทานภาคโพธิสัตว์ประเพณีของวัดภาคบุหารเดิมเขา อาตมาสิจะเว้าจับสำเนาสิอ่านตามนิทานภาคอสิขอเว้ากล่าวแถลง ตอนนี้นั้นพุทธดีหูแจ้งปะลมเล่าสุริสา จากกับนางมัทธิขวัญเจ้าหำให้ ทางให้ มาสงสารบุตรีไทยมาที่นางลูกของแม่ แพงเอ้ยอยู่น้ำกันแท้แท้สังสิได้ดวนนี้ เวสสันดรว่านี่คนเก่งกะทำทานสั่งเรามีคนพันก็กำทำหาย คนบ่ตายสังสิได้ภาคข้างเจ้าห้ามห่างห่างวัง อันหงท่านเจ้าได้ตั้งสั่งก่อยันเพพังยันบ่ยังพ่อเม็ดสิ่งของท้องสาย สดใสใจ จากเม่นเว้นอีหยังของ เว้นอย่างน้อ แต่ปางก่อนเจ้าเคยหลับเคยนอนอยู่ถึงผาสาทกว้างสนมหุ่มแกว่งไกว ทุกทั่วบ้านเขาย่อยกสันละเสินคำเอ้ยเจ้าสิเดินกลางไผภาคนคร วังวาย ยาสิไปตุนเจ้าคงสนใสลองเบิ่งบางที่ละโทษให้ยังสิได้นั่งนคร ตอนนั้นพุทธดีไปว่อนไหวหลายที่บ่เตืองต่อของดโทษลูกไว้ตาใสกะบ่เลียว พุทธดีจึงกับเกี่ยวลงมาจากหอปางจากกับน้องนางคานเมมัที ทั้งสะอื่น สุดที่เกินลงได้สุดข้าคอ อยู่จะรอมาที่เอ้ยแม่ขอพอบ่ได้สิจำให้เจ้าห่างกัน ตอนนั้นถึงตอนนั้นพอถึงวันที่จวนดันเดินไปของพระเวทกับลูกแก้วทั้งนางลามิงมาที สินีไก่นครกว้างไปอำลาพญาพอขึ้นสู่หอพระเจ้าแล้วก็เลยขึ้นเข้ากราบถวาย ว่าเจ้าอย่ามีข้อหายต่อเด้อพอสนใจลูกสิไก่ให้พอมีความสุขนั่งนครคอยตวม มาที่ฟูมไฟน้ำอำลาพญาปู ว่าปูเออ เอ้ยลูกนี่อยู่บ่ได้สิตามคนเจ้าเผาพวง ขอให้ปูอย่าได้ตุ่มไฟในนครพันปีในสงสารก็อย่ามีคำหอน ส่วนใส่ขอลานหน่อยของนครเต้นปูมาที่โยยกนิ้วได้วอนไว้กราบถวาย ว่าปูเอ๋ยบุญล้านหน่อยบอกค่อยโยของนครย่านมันเพพังสาบ่ถึกใจพระองค์ท่าน โอ้ยปูเอ๋ยย่านขับหลานนี้ซ้ำบ่เหลียวน้ำพ่อไง ภาษาหลานกับลูกไปสิเอาไว้เฮ็ดอีหยัง ตั้งแต่พระเวทเจ้าเป็นลูกเกิดกับอกพระยังขับหนีเมืองบ่ห่วงน้ำพอดี สนใส่เจ้าน้ำตาพังยังบ่อยู่ โอ้ยลูกสะใภ้เว้าเสียดปูน้ำตาไหล ยาวยาว เศร้าโอมกอดแต่ลาน หน่อยก็ลงจากหันไปลาเมพุทธดีอันต่างคนต่างสิโสกีให้ น้ำกันได้เหินห่างแนวสิไก่กันนี่ โลดเต็มที่ทั้งสองฝ่ายย้ายเอ้ ยคนบ่ตายสังสิได้ห้างนาง สิเป็นบาปวงละเมือง พุทธดีจนว่าเกิดขานิ่งลูกและหลานหักจักสิเป็นแนวใดบาดภาคเวียงวังแล้ว คิดน้ำดี คิดน้ำแก้วกันหาสาลีลาน ศาสตร์บ่มีหมอนบ่พร้อมสินอนข้างอยู่วางดิน เจ้าเคยกินของสมหวานข้าวตามแต่อยากคำเอ้ยยามเจ้าพัดภาคบ้านสิหาได้ดอกแต่ใส มีแต่ผลหมากไม้ก้อยเปลือกมันแสงไปสิจัดแจงหาแต่งผ้าถวายไทย มาเหลือใจกูดี กรรมเวรมีสังสิภาคลูกอ่อน เว้นอย่างดี มาแล่นต้องสะอ่อนโอง อ่างมนุ ตอนนั้นพูดสนีจนว่าเกิดขานิ่งลูกและหลานหักจักสิเป็นแนวใดบาดภาคเวียงวังแล้ว คิดน้ำดี คิดน้ำสองล้านแก้วนั่นดีหลายให้หญิง สองกันหาสาลีเจ้าสิตายในด้านดาวข้าวนี้ยาบ่เห็น ฮอดมือเศร้าจึงเลือกเป็นจัดแจงแพร่พันเปิดปากคังทำทานโคสุแนวบ่เหลือข้าง ลาลงปางท้องกว้างน้ำตานางก็ลุลังโอ้ยปวดสะดีนวลนางน้ำตาไหลลังย่อยเป็นปุ่มเจ้ายาวลง พุทธดีน้ำตาหงกะน้ำทรงทางลานหอดมือเศร้าเวสสันดร นางคานขี่รถยนต์เทียมมา พวกยาจกขี่ขาเดินตามมาล้นลาง นั่งอยู่ตามหนทางยกมือขึ้นวืนวืนขอทานตลอดทาง มีคนหลายหมู่บ้านแต่มาลอดประสงค์ขอ พระองค์ยอทำทานบ่ให้ยัง เหลือข้าง อาสนัยมาเงินตาและผ้าพรลดและละบ่ได้ข้างประทานให้กัวสุแนว จังว่าในตอนนี้ก็หากจบลงแล้วสองร้อยเก้าพระคาถา ทานะขันจบลงกะแต่พอเพียงนี้ เอวังที่ตนขาอาตมา ยกไว้นี่สากร ฟังอาจารย์เปิ้นสิเทศต่อสอนพระอวนคอยสิไหวลง นั่นละนาง สาธุเออ เออ